การส่องกล้องลำไส้ใหญ่เป็นวิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ สำหรับการส่องกล้องลำไส้ใหญ่เนี่ยทำกันยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ อันนี้คือกล้องโคโลโนสโคปนะครับที่เราใช้ในการส่องตรวจลำไส้ใหญ่นะครับผมก็ตัวกล้องเนี่ยจะถูกหุ้มด้วยซิลิโคนนะครับ ตรงปลายกล้องเนี่ยสามารถที่จะโค้งงอได้นะครับผมซึ่งจะทำให้กล้องเนี่ยสามารถเคลื่อนตัวไปตามสรีระของลำไส้ได้นะครับ โดยส่วนที่ปลายกล้องเนี่ยจะประกอบไปด้วยไฟนะครับผมเลนส์นะครับก็ช่องสำหรับใส่อุปกรณ์เพื่อเก็บชิ้นเนื้อส่งตรวจนะครับ หรือว่าตัดติ่งเนื้อที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ โดยเมื่อกล้องเนี่ย ส่องไปเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นภาพข้างในลำไส้ใหญ่เป็นแบบนี้นะครับผมหมอเนี่ยสามารถเห็นภาพภายในลำไส้ใหญ่ตลอดเวลานะครับ การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ตรวจง่ายปลอดภัย วินิจฉัยแม่นยำสามารถป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ แนะนำให้ทำตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไปนะครับ และเราจะไม่เป็นมะเร็งลำ